สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้เอ่อต้องบอกว่าร้อนระอุจนหลายคนตามข่าวกันไม่ทันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันมีเรื่องเกิดขึ้นรายวันเลย
คือเบื้องหลังเสียงปืน การตอบโต้ทางการทูต แล้วก็วาทะเดือดๆของผู้นำเนี่ย มันมีเรื่องราวซ้อนกันอยู่หลายชั้นมากเลย
อืม ทั้งประวัติศาสตร์ การเมืองภายใน ไปจนถึงผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่แบบสูงลิบลิ่วเลยนะคะ
ครับ ในมือของเราตอนนี้มีข้อมูลครบเลยทั้งแถลงการณ์ของสองรัฐบาล บทวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ต่างๆ วันนี้เราจะมาลองต่อจิ๊กซอว์กันดูครับว่า ภาพใหญ่ของความขัดแย้งนี้จริง ๆ แล้วหน้าตาเป็นยังไง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันเป็นกรณีศึกษาชั้นเยี่ยมที่บอกเราว่า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่ใช่แค่เรื่องจับมือถ่ายรูปสวยๆ
ไม่ใช่เลย
แต่มันส่งผลโดยตรงถึงชีวิตทหารที่ชายแดน อธิปไตยเหนือแผ่นดิน แล้วก็กระทบไปถึงความมั่นคงทางพลังงานของประเทศในอนาคตด้วย เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกว่าที่หลายคนคิดเยอะเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มปูพื้นกันก่อนดีกว่าครับ ความขัดแย้งระลอกล่าสุดเนี่ย เอาจริง ๆ มันเริ่มจากเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ
อืม
คือช่วงเดือนกุมภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวว่าทหารกัมพูชาพาแม่บ้านไปร้องเพลงปลุกใจแถวปราสาทตาเมืองธม จนทหารไทยต้องเข้าไปเตือน
เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ แต่แค่ไม่กี่เดือนต่อมาเรื่องก็บานปลาย
บานปลายจนกลายเป็นการปะทะกันจริง ๆ ที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี
ใช่ค่ะ การปะทะในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม อันนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนเลย เพราะมันรุนแรงจนมีผู้เสียชีวิต
ครับ
เป็นทหารกัมพูชาชื่อซูนราอุน ซึ่งหลังจากนั้นบรรยากาศก็ตึงเครียดขึ้นทันทีเลยค่ะ
แล้วก็มีความพยายามเจรจาใช่ไหมครับ ทั้งระดับกองทัพ รัฐมนตรีกลาโหม
มีค่ะ แต่ดูเหมือนว่าแต่ละฝ่ายจะยืนอยู่บนจุดยืนของตัวเองอย่างเหนียวแน่นมาก ก็เลยยังหาทางออกร่วมกันไม่ได้
แล้วสถานการณ์ก็เหมือนจะดิ่งลงเหวเลยนะครับ เมื่อฝั่งกัมพูชาผ่านมติรัฐสภา
ใช่ค่ะ ขู่ว่าจะนำเรื่องข้อพิพาทนี้ขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือว่าศาลโลก
ตามมาด้วยการที่สมเด็จฮุนเซนประกาศมาตรการกดดันไทย หก ข้อเลย
อือฮึ ซึ่งรวมถึงการระงับนำเข้าสินค้าไทยด้วย เรียกว่าเปิดศึกหลายด้านพร้อมกันเลย
ประเด็นล่าสุดก็คือการจัดเดินขบวนใหญ่ในกัมพูชาเพื่อหนุนหลังรัฐบาล
แล้วก็มีการปล่อยคลิปเสียงสนทนาระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับนายกแพทองธารชินวัตรออกมาอีก
ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมที่คุกรุ่นมาจนถึงปัจจุบัน
มันสะท้อนให้เห็นว่าความขัดแย้งมันถูกผลักไปจนสุดทางแล้วค่ะ
พอเรื่องมาถึงจุดนี้คำถามที่ดังที่สุดก็คือ ตกลงแล้วใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน ใครคือผู้รุกราน เพราะดูเหมือนว่าเรื่องเล่าของทั้งสองฝั่งนี่ไปคนละทิศละทางเลย
หนังคนละม้วนเลยค่ะ ถ้าเรามองผ่านแว่นของฝ่ายไทยนะคะ โดยเฉพาะจากแถลงการของนายกอนุทินชาญวีรกูล
ครับ
จุดยืนชัดเจนมากคือ เราไม่ได้รุกราน แต่เป็นการป้องกันตัวตามสิทธิ์
อ๋อ
คือไทยสร้างเรื่องเล่าว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายผิดสัญญาก่อน ทั้งไม่ยอมถอนทหารออกจากพื้นที่ปัญหา การแอบมาวางทุ่นระเบิดรอบใหม่ ซึ่งฝ่ายไทยก็อ้างว่ามีหลักฐานชัดเจน
และที่สำคัญคือ เป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีก่อนด้วย
ใช่ค่ะ จนทำให้ทหารไทยเสียชีวิตและบาดเจ็บ
เท่ากับว่าไทยกำลังวางตัวเองในฐานะผู้ถูกกระทำที่จำเป็นต้องลุกขึ้นมาปกป้องอธิปไตยของตัวเอง
ถูกต้องค่ะ พร้อมกับย้ำหลักการสากลว่า ผู้ละเมิดต้องเป็นผู้แก้ไข เป็นการสร้างความชอบธรรมให้การกระทำของตัวเองในเวทีโลก
แล้วท่าทีต่อสหรัฐล่ะครับ
ก็ชัดเจนค่ะว่าขอบคุณที่เป็นห่วง แต่เรื่องนี้เราจัดการกันเองได้ เป็นการแสดงให้เห็นว่าไทยยังคุมสถานการณ์อยู่
ทีนี้พอเราพลิกไปดูฝั่งกัมพูชาบ้าง แถลงการของสมเด็จฮุนเซ็นนี่คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยค่ะ เขาใช้คำแรงมาก
ครับ ใช้คำว่าการรุกราน แล้วก็การละเมิดอธิปไตยอย่างร้ายแรง
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะการโจมตีฐานทหารของเขาในพื้นที่สามเหลี่ยมมรกต
แล้วที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้โจมตีแค่รัฐบาลไทย แต่พุ่งเป้าไปที่ตัวนายกอนุทินโดยตรงเลย
ถูกต้องค่ะ มีการใช้วาทะที่รุนแรงมากว่า กล้าใช้ชีวิตของทหารและประชาชนเป็นเครื่องมือสำหรับกลยุทธ์การเลือกตั้งในอนาคต
โอ้โห
แถมยังมีการทวงบุญคุณ บอกว่าลืมมิตรภาพที่เคยมีด้วย
นี่คือการปะทะกันของ narrative ที่ต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าตัวเองเป็นเหยื่อ
ชัดเจนมากค่ะ
แต่มันน่าสนใจว่าคำพูดเหล่านี้มันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในบ้านของตัวเองอย่างไร โดยเฉพาะคำว่าชาตินิยมที่ดูเหมือนจะเป็น keyword สำคัญของฝั่งไทยเลยนะครับ
ประเด็นนี้ลึกซึ้งมากค่ะ เพราะนายกอนุทินเองก็ยอมรับตรงๆเลยว่ากำลังใช้กระแสชาตินิยม
ครับ
แล้วก็ถามกลับแบบท้าทายว่า ถ้าไม่นิยมชาติไทยของเราแล้วจะไปนิยมใคร
แต่เขาก็พยายามนิยามชาตินิยมในแบบของเขาเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ชาตินิยมแบบสุดโต่งนะคะแต่คือการรักชาติสนับสนุนสินค้าไทย
อืม
เที่ยวในประเทศ ไม่ดูถูกคนไทยด้วยกันเอง
ซึ่งก็เป็นนิยามที่ฟังดูดีและเข้าถึงง่าย แล้วก็มีการยกตัวอย่างด้วยว่าแม้แต่คนภูเก็ตที่อยู่ไกลปืนเที่ยงก็ยังรู้สึกหวงแหนอธิปไตยเหมือนกัน เป็นการพยายามดึงคนทั้งประเทศให้เข้ามามีอารมณ์ร่วม
และถ้าเราไปดูบทวิเคราะห์จาก Post Today ก็จะเห็นเลยค่ะว่ายุทธศาสตร์นี้มันสอดรับกับการเมืองภายในอย่างพอดิบพอดี
ยังไงครับ กองทัพที่มันสอดคล้องกับวาทกรรมชาตินิยมของรัฐบาลพอดีเลย เหมือนกับว่าทั้งฝ่ายทหารและฝ่ายการเมืองกำลังเล่นเพลงเดียวกัน
ถูกต้องค่ะ มันคือการผนึกกำลังกันระหว่างอำนาจทหารภายใต้กฎอัยการศึก กับวาระทางการเมืองของรัฐบาล ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่มักจะได้ผลดีในระยะสั้น
คือสามารถปลุกกระแสรักชาติสร้างคะแนนนิยมได้เร็ว
ใช่ค่ะ แต่ในระยะยาวก็มีความเสี่ยงสูงมาก ทั้งผลกระทบต่อเศรษฐกิจชายแดนที่พังพินาศ แล้วก็ความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านที่ยากจะฟื้นฟู
แต่แน่นอนว่ากลยุทธ์แบบนี้ก็ต้องมีเสียงวิจารณ์ อย่างคุณรังสิมันต์โรมก็ออกมาท้วงติ่ง
ค่ะ ว่าไม่ควรนำความขัดแย้งระหว่างประเทศมาเป็นเครื่องมือหาเสียงทางการเมืองแบบนี้
ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดที่มีอยู่เสมอ ระหว่างการใช้ประเด็นความมั่นคงเพื่อสร้างความได้เปรียบทางการเมือง กับการรักษาเสถียรภาพในเวทีระหว่างประเทศ
ซึ่งบางครั้งผลประโยชน์สองอย่างนี้มันก็สวนทางกัน
แล้วการสู้รบมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในพื้นที่ชายแดนนะครับ มันลามมาถึงสมรภูมิในโลกโซเชียลด้วย
โอ้โห อันนี้ดุเดือดมากค่ะ
โดยเฉพาะกรณีที่สมเด็จฮุนเซ็นโพสต์คลิปวิดีโอเก่าๆ ความยาวแค่ สิบหก วินาที
อืม
เป็นภาพนายกอนุทินสมัยที่ยังเป็นรองนายก กับภรรยากำลังสังสรรค์อย่างใกล้ชิดกับผู้ว่าจังหวัดไพลินของกัมพูชา
นี่คือปฏิบัติการทางจิตวิทยาหรือ PsyOps แบบคลาสสิกเลยค่ะ
PsyOps
ค่ะ คือเป้าหมายของมันไม่ใช่การให้ข้อมูลใหม่ แต่เป็นการใช้ข้อมูลเก่ามาสร้างความรู้สึกใหม่ในใจคนดู
ความรู้สึกว่า
ว่าคนนี้เคยเป็นพวกเรา แต่ตอนนี้ทรยศ มันเป็นการโจมตีที่ตัวบุคคลไม่ใช่ที่นโยบาย เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของท่าทีที่แข็งกร้าวของฝ่ายไทย
เป็นเกมที่เล่นกับความรู้สึกของคนดูโดยตรงเลย แล้วฝั่งไทยก็ตอบโต้ทันควันเหมือนกัน
ใช่ค่ะ โฆษกรัฐบาลออกมาบอกว่าเป็นภาพเก่า แล้วก็เรียกวิธีการแบบนี้ว่าเหมือนวิธีการของสแกมเมอร์
ส่วนคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ใช้คำแรงกว่านั้นอีกว่านี่คือการแบล็กเมล
และสงครามข้อมูลข่าวสารมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะคะ มันขยายวงกว้างไปจนถึงระดับองค์กรสื่อด้วย
ยังไงครับ
เมื่อสมาคมสื่อของไทย ประกาศระงับความสัมพันธ์กับสมาคมนักข่าวกัมพูชา หรือ ซี ซี เจ ชั่วคราว โดยให้เหตุผลว่า ซี ซี เจ ทำตัวเหมือนเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลกัมพูชา
แล้วก็มีส่วนในการเผยแพร่ข่าวปลอมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Fake News เพื่อโจมตีประเทศไทยโดยตรงเลย
มีตัวอย่างของข่าวปลอมที่ว่าไหมครับว่ามันรุนแรงขนาดไหน
มีค่ะ และเป็นข่าวที่อันตรายมาก อย่างเช่นการปล่อยข่าวว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของไทยบินไปทิ้งสารเคมีในฝั่งกัมพูชา
โห
หรือแม้กระทั่งปล่อยข่าวว่าแม่ทัพภาคที่สองของไทยเสียชีวิตแล้ว ซึ่งล้วนเป็นเรื่องเท็จทั้งสิ้น
โอ้โห นี่แสดงให้เห็นว่าสนามรบมันเปลี่ยนไปแล้ว ข้อมูลข่าวสารกลายเป็นอาวุธสำคัญที่ใช้โจมตีกัน
เพื่อช่วงชิงความชอบธรรมและความได้เปรียบค่ะ
แต่การสู้กันด้วยข้อมูลแบบนี้มันดุเดือดมากครับ แต่แหล่งข้อมูลของเราชี้ว่าสนามรบที่ใหญ่ที่สุด และเดิมพันสูงที่สุด มันไม่ได้อยู่บนบกหรือในโซเชียลมีเดีย
แต่อยู่ลึกลงไปใต้ทะเล ในอ่าวไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและคาราคาซังมานานกว่ามาก
แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เหมือนจะมีอีกกรณีศึกษาหนึ่งที่น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ เป็นบทเรียนสำคัญให้กับเรื่องนี้เลย คือกรณีพิพาทเรื่องเกาะกูดค่ะ
อ๋อ เรื่องนี้ผมเคยได้ยินมาบ้าง ที่ว่ากัมพูชาเคยอ้างสิทธิ์เหนือเกาะกูดของเราใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เรื่องมันเกิดในปี สองพัน ห้าร้อยสิบห้า ตอนที่กัมพูชาเผยแพร่แผนที่สังเขปฉบับหนึ่งออกมา แล้วในแผนที่นั้นมีการลากเส้นเขตแดนทางทะเลทับเกาะกูดของไทยไปเลย
ซึ่งก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับคนไทยในยุคนั้นมาก
มากเลยค่ะ แต่พอเราย้อนกลับไปดูเอกสารชั้นต้นจริง ๆ อย่างสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศส ปี สองสี่ห้าศูนย์ ก็ระบุชัดเจนว่าฝรั่งเศสคืนเกาะกูดให้สยามแล้ว
ครับ
แต่จุดที่พีคที่สุดคือ เมื่อไปตรวจสอบแผนที่ฉบับจริงที่รัฐบาลกัมพูชาใช้แนบท้ายกฤษฎีกาของตัวเอง ปรากฏว่าบนแผนที่นั้นมีตัวอักษรพิมพ์กำกับไว้ตัวใหญ่ ๆ เลยว่า โคคูดเซียม
เดี๋ยวนะครับ คือในแผนที่ทางการของกัมพูชาเองก็เขียนไว้ชัดๆว่าเกาะกูดเป็นของสยาม
ใช่ค่ะ เขียนไว้เลยว่า S I A M คือยอมรับเต็มๆว่าเป็นของสยาม
โอ้ แล้วเรื่องมันกลายเป็นประเด็นขัดแย้งใหญ่โตขึ้นมาได้ยังไงครับเนี่ย
นั่นแหละค่ะคือประเด็น และนี่คือบทเรียนที่ทรงพลังที่สุดจากเรื่องนี้ คือในเวทีระหว่างประเทศ ภาพที่ถูกฉายออกไปสู่สาธารณะ บางครั้งมันมีน้ำหนักมากกว่าความจริงในหน้าเอกสาร
เข้าใจแล้วครับ
แผนที่ย่อแค่แผนเดียวที่ใช้ในการแถลงข่าว เกือบจะสร้างวิกฤตระดับชาติได้เลย ทั้งๆที่หลักฐานชั้นต้นมันมัดตัวเองอยู่แล้ว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราต้องตรวจสอบให้ถึงต้นตอเสมอ
เป็นบทเรียนที่สำคัญมากจริง ๆ ครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงประเด็นที่ใหญ่ที่สุดของความขัดแย้งทั้งหมด เดิมพันที่มูลค่าสูงถึง สิบ ล้านล้านบาท
ขุมทรัพย์พลังงานในอ่าวไทยค่ะ
ครับ
เรากำลังพูดถึงพื้นที่ที่เรียกว่าพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลหรือ โอ ซี เอ ซึ่งมีขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบหกพันสี่ร้อย ตารางกิโลเมตร ที่คาดการณ์กันว่ามีแหล่งก๊าซธรรมชาติและน้ำมันสำรองมหาศาล
แล้วการเจรจาเรื่องนี้มันคือมหากาพย์ที่ยืดเยื้อมานานถึง ยี่สิบสาม ปีเลย
ใช่ค่ะ และผูกติดอยู่กับการเมืองภายในของไทยอย่างแยกไม่ออกเลย
ยี่สิบสาม ปีนี่มันเริ่มมาตั้งแต่สมัยไหนครับ
จุดเริ่มต้นจริง ๆ คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สมัยรัฐบาลทักษิณชินวัตรกับรัฐบาลฮุนเซน ตอนนั้นมีการลงนามใน MOU เพื่อวางกรอบการเจรจาไว้ สอง เรื่องที่จะทำไปพร้อม ๆ กัน
คือเรื่องอะไรบ้างครับ
หนึ่ง คือพยายามปักปันเขตแดนทางทะเลให้ชัดเจนไปเลย กับ สอง คือหาแนวทางพัฒนาร่วมกันในพื้นที่ทับซ้อนนั้น ซึ่งฟังดูดีมากค่ะ แต่ในทางปฏิบัติการเจรจากลับสะดุดหยุดลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ตามจังหวะการเมืองของไทย
ใช่เลยค่ะ อย่างในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่มีความขัดแย้งทางการเมืองกับคุณทักษิณโดยตรง เรื่องนี้ก็ถูกแช่ขังไปเลย
ถึงขั้นมีมติคอรมอให้ยกเลิก MOU ฉบับนี้ด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ยกเลิกจริง แค่ปล่อยให้มันคาราคาซังไป พอเปลี่ยนมาเป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็มีความพยายามจะรื้อฟื้นการเจรจา แต่ก็มาเจอการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอีก
มันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าชะตากรรมของขุมทรัพย์มหาศาลนี้ มันขึ้นอยู่กับเสถียรภาพทางการเมืองของไทยล้วนๆเลย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ
แล้วในสถานการณ์ปัจจุบันล่ะครับทำไมเรื่องนี้ถึงกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง
เพราะตอนนี้ไทยมีความจำเป็นเร่งด่วนกว่ากัมพูชามากค่ะ แหล่งก๊าซธรรมชาติที่เราใช้อยู่ในอ่าวไทย มันกำลังจะหมดลงเรื่อยๆ ความมั่นคงทางพลังงานของประเทศกำลังสั่นคลอน
อ๋อ มันเลยมีแรงผลักดันมหาศาลให้ต้องหาทางปลดล็อกพื้นที่ทับซ้อนนี้ให้ได้
ใช่ค่ะ และทางออกที่ดูจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือโมเดลที่เรียกว่า พื้นที่พัฒนาร่วมหรือ เจ ดี เอ ซึ่งเป็นโมเดลที่ไทยเคยทำสำเร็จมาแล้วกับมาเลเซีย
หลักการของ เจ ดี เอ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ คืออะไรครับ
พูดง่ายที่สุดคือ พักเรื่องเขตแดนเอาไว้ก่อนค่ะ
พักไว้ก่อน
ค่ะ แทนที่เราจะมาเสียเวลาเถียงกันไม่รู้จบว่า เส้นแบ่งที่แท้จริงอยู่ตรงไหน เรามาขีดวงรอบพื้นที่ทับซ้อนทั้งหมด แล้วจัดตั้งองค์กรกลางขึ้นมาบริหารจัดการร่วมกัน
เพื่อสำรวจและผลิตพลังงาน
ใช่ค่ะ แล้วพอได้ผลประโยชน์มาก็เอามาแบ่งกันตามสัดส่วนที่ตกลงกันไว้ เช่น ห้าสิบ ห้าสิบ เป็นการเปลี่ยนโจทย์จากเกมที่ต้องมีคนแพ้ชนะ ให้กลายเป็นเกมที่ชนะด้วยกันทั้งคู่
เป็น win-win situation
ถูกต้องค่ะ
แต่แนวคิด เจ ดี เอ ก็ถูกวิจารณ์เหมือนกันนะครับว่ามันเหมือนกับการยอมเสียดินแดนเพื่อแลกกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ มุมมองนี้มีน้ำหนักแค่ไหนครับ
เป็นคำวิจารณ์ที่ต้องรับฟังเลยค่ะ เพราะมันกระทบกับความรู้สึกเรื่องอธิปไตยโดยตรง แต่ในทางปฏิบัติโมเดล เจ ดี เอ ไม่ได้หมายถึงการยกดินแดนให้ใครนะคะ
ครับ
มันคือการระงับข้อพิพาทเรื่องอธิปไตยไว้ชั่วคราว เพื่อให้สามารถเดินหน้าเรื่องเศรษฐกิจได้ก่อน แต่ความท้าทายที่แท้จริงคือการออกแบบโครงสร้างองค์กรที่ทั้งสองฝ่ายไว้ใจได้ และการตกลงเรื่องสัดส่วนผลประโยชน์ ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วซับซ้อนมาก
ไฟนูแล้วตลอดการพูดคุยของเราวันนี้เราเดินทางผ่านมิติของความขัดแย้งที่หลากหลายและซับซ้อนมากเลยนะครับ
ค่ะ
จากการปะทะกันด้วยอาวุธจริงตามแนวชายแดนทางบก ไปสู่สงครามวาทกรรมเรื่องชาตินิยมและข่าวปลอม และสุดท้ายก็มาจบที่มหากาพย์การเจรจาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมูลค่ามหาศาลใต้ทะเล
ใช่ค่ะ และมันฉายภาพให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมาก ข้อพิพาทบนบก มันคือการต่อสู้กันด้วยเรื่องของอดีต อัตลักษณ์ และบาดแผลทางประวัติศาสตร์
แต่ข้อพิพาทในทะเล
มันคือการต่อสู้เพื่ออนาคต และความมั่นคงทางพลังงานของชาติ ซึ่งเป็นเดิมพันที่ใหญ่หลวง และส่งผลกระทบในวงกว้างกว่ามาก
การสนทนาครั้งนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่าท่ามกลางความขัดแย้ง ระหว่างความภาคภูมิใจในชาติกับโอกาสทางเศรษฐกิจมหาศาลที่สามารถแบ่งปันกันได้ สุดท้ายแล้วแนวทางไหนที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนของทั้งสองประเทศอย่างแท้จริง
แล้วมันก็นำไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นอีกค่ะ ว่าระหว่างการขีดเส้นแบ่งทุกตารางนิ้วให้ชัดเจน แม้จะต้องแลกด้วยความขัดแย้งไม่รู้จบ กับการหาหนทางแบ่งปันความมั่งคั่งร่วมกัน แม้ในวันที่เรื่องอธิปไตยยังหาข้อสรุปไม่ได้ อะไรคือหน้าตาของความสัมพันธ์ชั้นเพื่อนบ้านที่ดีในท้ายที่สุด นี่คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ทั้งสองประเทศต้องหาคำตอบร่วมกันต่อไปค่ะ